อยากจะถามรายละเอียดนิดหนึ่งครับ
ครับเป็นยังไงเอ่ย
ผมส่งงวดรถเหลืออีกงวดหนึ่งครับเขามี
เหลือหนึ่งงวด
เอกสารมาให้ว่า จะปิดงวดนะบัญชีนะ แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่ามันมี เขามีเอกสารมาให้เซ็น ใบอะไรใบมอบอำนาจด้วยมีได้ใส่ไหม มี นะคำขอโอนนะครับ คำขอโอน แล้วก็มีอีกใบหนึ่งใบมอบอำนาจผมไม่เข้าใจว่าใบมอบอำนาจนี่ มันเกี่ยวกับอะไรครับ
คือคุณเหลืองวดรถอีกหนึ่งงวดเสร็จแล้วเนี่ยไฟแนนซ์เขาก็ส่งเอกสารมาให้คุณเซ็นถูกต้องไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะว่าเอกสารที่เขาส่งมาให้เซ็นเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรเชิญพี่อนันต์ศิลป์เชิญฮะ
ครับ อันแรกเลยนะครับถ้าคุณชำระมันมี2ประเด็นนะครับว่าเมื่อคุณชำระนะครับแต่ถ้าค้างอยู่1งวดเนี่ยนะครับ
อืม
ผมคิดว่าเขาคงจะให้คุณจ่ายงวดสุดท้ายนะครับแล้วพร้อมกับขอเอกสารนะครับเช่น
อืม
สำเนาบัตรประชาชนมั่งชุดโอนมั่งหนังสือมอบอำนาจนะเพื่ออะไรครับเพื่อไฟแนนซ์เขาจะได้โอนรถคันนั้นเพราะว่าคุณดูในเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนเนี่ยไฟแนนซ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับคุณเป็นผู้ครอบครองเมื่อคุณชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องโอนรถน่ะเป็นชื่อของคุณ
อืม อืม
นะครับเพราะถ้าคุณเอารถไปโอนเองก็ได้ครับนั่นคือคุณไปที่ขนส่งแล้วขอเอกสารอันแรกคือไปที่ไฟแนนซ์แล้วขอเอกสารว่าการชำระงวดสุดท้ายนะครับหนังสือมอบอำนาจเพราะไฟแนนซ์เขาเป็นเจ้าของรถถูกไหมครับคุณเป็นผู้ครอบครองเมื่อคุณชำระเสร็จเรียบร้อยเขาต้องโอนให้คุณนะครับ
อืม อืม อืม
ผมเข้าใจว่าเอกสารชุดนั้นนะครับเป็นเอกสารเพื่อที่จะโอนทะเบียนรถให้กับคุณนะครับแต่ในนั้นผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่ค้างชำระเลยนะถ้าคุณไม่ค้างชำระเลยมันก็มีแต่เฉพาะค่างวดสุดท้าย
อืม
แต่ปกติแล้วเนี่ยแต่ละคนแน่นอนครับอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็จะมักจะมีค่าปรับเบี้ยปรับค่าธรรมเนียมทวงถามบ้างเช่นสมมติมีค่างวด
อืม
5,000 บาทมีค่าติดตามทวงถามอาจจะ 10,000 บาท คุณอาจจะตกใจเอ้ยทำไมเราผมชำระงวดสุดท้ายมาทำไมมันมีค่าอะไรอีกไอ้นั้นคุณต้องวิ่งไปที่ไฟแนนซ์แล้วครับไปถามเขาว่าไอ้ 10,000 บาทเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันค้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอันนี้คุณอาจจะแวะเข้าไปที่ไฟแนนซ์ครับผมเชื่อว่าไฟแนนซ์นะครับเขามีทุกมีสาขาแทบจะทั่วประเทศนะครับ เคลียร์ไหมครับ
คุณชัยยาไม่มีค้างอื่นๆนอกจากค่างวดสุดท้ายถูกต้องไหม
ครับ ไม่มีครับแต่ผมสงสัยที่มันใช้ใบมอบอำนาจ มันใบมอบอำนาจอะไรครับ
ก็คือเขาต้องมอบอำนาจไงครับ
คือตั้งใจฟังนะครับใบมอบอำนาจที่เขาให้คุณเซ็นเนี่ยเพื่อ อีกครั้งหนึ่งฮะพี่อนันต์ศิลป์ครับตั้งใจฟังนะว่าเขาไปทำอะไรอืม
คือมอบ ครับ เขามอบอำนาจคืออันแรกเลยเนี่ยไฟแนนซ์นะครับก็เป็นเจ้าของรถถูกไหมครับคุณเป็นผู้ครอบครองเมื่อคุณชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องโอนนะครับคราวนี้โอนใส่ชื่อคุณนะคุณก็ต้องมอบอำนาจเพราะปกติแล้วคุณต้องไปโอนเองถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ในฐานะผู้รับโอนเขาก็มอบอำนาจนะฮะเมื่อคุณมอบอำนาจไฟแนนซ์เองเขาก็ไม่มีคนไปตามแล้วครับไม่มีคนไปทำ เรื่องนิติกรรมที่ขนส่งครับเขาก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือมีคนที่เขารับจ้างเขาก็มอบอำนาจให้ในดำในแดงในเขียวก็แล้วแต่ครับไปดำเนินการโอนให้คุณ นะครับ ถ้าคุณไม่ โดยหลักแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ไปดำเนินการโอนเองก็มักจะมอบอำนาจให้ไฟแนนซ์ไปดำเนินการโอนให้
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็อาจจะโทรกลับไปถามไฟแนนซ์ว่าหนังสือมอบอำนาจเนี่ยมอบอำนาจให้ใครแล้วมอบอำนาจไปทำอะไรอีกครั้งก็ได้ครับเพื่อความสบายใจของคุณนะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่า ครับเสร็จแล้วเขาจะส่งเล่มมาให้คุณนะเออ
ครับ
ครับ
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้